ด้วย
ครับผม
ติดตาม1,000
กันนิกาตุ้มโฮม
คุณกนิกาตุ้มโฮมนะคะช่วยไปกดติดตามให้เพิ่นในเด้อนะคะ
ใช่ครับผม
จากเพิ่นมอบ
แกบอกว่าเพิ่งได้วันที่แกเอามาให้ป้าแตนวันนั้นเพิ่งได้ผู้ติดตาม1,000 คนวันที่เอาผ้ามามอบให้แตนป้าแตนกับน้องเมย์
ไปบ้านน้องเมย์
ค่ะแกก็เลยได้ผู้ติดตามวันนั้น1,000 คนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เสือ
ยายสมอน
แต่เพิ่นนัดให้ยายไปนานแล้วแต่ยายไม่มีเวลาให้ยายไปเอา
อุ้ยอย่างนี้เราต้องไปหา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณลุงนะฮะทุกคน กินแตงโมกับข้าวเหนียว
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เห็น
ไม่เสื้อลายคามไงที่คุณป้าใส่ไงเออที่มันเข้ากับนี่ไง
ป้าหมกหุงเราเหลืออยู่
เนาะป้าคะแผนกต้อนรับใส่สีผ้าไหมคามเลยเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ใส่ทุกคน
แต่ว่าตอนเย็นเราใส่ชุดขาวนะ
ใช่ตอนเย็นก็เปลี่ยน
เช้าเย็น
ใช่ตอนเช้าให้ใส่เลยให้ใส่เดินโชว์เลยก็บอก
สวยนะใส่รองเท้าใส่
แม็กกี้
เสื้ออะไรก็ได้ก็บอก
ใช่ไหม อ๋อเนี่ยมันมือมันเย็นกินข้าวขาดเดียว
พอได้กินข้าวเที่ยงแล้วมัน
แค่คันได้เที่ยงแล้วก็บ่กิน
ตำหุง ไม่ลงแสบ
กินขนมจีบ
เปลี่ยนเลยค่ะ
9 บาท
มะขามแช่อิ่มนะคะมะขามมะขามยังไม่สุกเด้อมะขามหวาน
ป้าไทยบ้านซอสแม็กกี้ถ้ามีอยู่บ่ไม่มีป้าฮะเมื่อวานยังกินอยู่เลยไม่มีเลยไง หมดบ่
แม็กกี้
แม็กกี้ ซอสแม็กกี้อ่ะเมื่อวานยังกินอยู่เลย
เอาเหลืองขวดเล็กๆอ่ะ
หมดเหรอ ใครไม่จะกินมันไหวอ่ะซอส
หมดไม่หมดหรอกหมดแล้ว เหลือแต่ซีอิ๊วขาว
ป้าซอสฝาเขียวบอกให้ขอที่พรสละกันที่พรส
ที่รถไม่มีมีแต่
ที่พรสก็หมด
นั่นแหละที่พรส
ฮะ
นี่แหละถูกแล้ว
ปลาชมพูที่รถ
ขอให้กับเบิร์ดคือปลาที่เบิร์ดกินโคนกินโคน
ปลาขวดเดียว จิบไปจิบมาเลย
ค่ะ ผอมลงจริงๆกินเยอะๆจะได้มีแรงทำงาน
พร้อมจริงลุงแดงแดง
ผอมลงเพราะว่าเวลาทำงาน เราข้าวเที่ยงก็จะไม่กิน เย็นเลย
แรงบัตรไม่ต้องเสียตังค์
เดี๋ยวส้มตำก็พอดีคันเมื่อนี้ก็คันลุงพาเห็ดแบบนี้ก็สิลดทุนไปน้ำตู
นี่
ลุงพากินข้าว
เปียกเปียกทุกมื้อ
ลุงมาพากินข้าวเที่ยง
เลยค่ะหยิบเลย
นี่ค่ะ ดูชื่ออยู่ชื่อ ดูชื่อที่ร้าน
มาดูซิสีอะไรดูก่อน
เปิดดูก่อน
อุ้ยคุณนาคีไม่ได้นะคะ รับเอายานอนหลับให้ลุงกินบ่ได้ให้เราเฮ็ดเวียกมันคืองานเรางานเร่งนะคะ
เปิดดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
เพื่อที่จะให้ทัน จัดงานเนาะ นี่ก็ยังเป็นโอลมอนโอลหมานอยู่ได้พี่น้องเลย
โอ้ย
จะสั่งมะขาม ไปทางไหนคะคุณลอรี่ ทักไปในไลน์นะคะสั่งจำนวนพี่เอื้อยขึ้นไลน์หนูให้หน่อย นะ
ถ้ามันหลวมก็เย็บเข้า
ทักไปในไลน์เลยนะคะ ก็สั่งจำนวนชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบที่3เดี๋ยวหนูไป รับ ออเดอร์นะคะ
ก็ไปที่ร้าน
นี่นะคะพอลลี่2525นะคะ
นี้ก็มี
เรียกอะไร
ID ไลน์เหรอ
ID ไลน์ add ทางเพิ่มเพื่อนทาง ID
อืม
ถ้าเพิ่มเบอร์จะไม่ขึ้นนะคะ
ตรงนี้เขาก็ทำอะตรงเทศบาลอะร้านของเทศบาลเขาก็ทำ
พี่เปลี่ยนนามสกุลแล้ว พี่อรไทย FC พอโตสัจจา พอโตน่ะเป็น before แล้วนะ เขามี after มาใหม่แล้วเด้ออัปเดตข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเขาจะไม่มีชื่อย่อเลยนะ เขาจะทำเป็นชื่อเต็มเลยทีนี้นะ
คุณสาว
ไม่ต้องมาย่อไม่ต้องมาแปลกันแล้ว
เอายังไม่จบเลยไหมพอต่อเลย
ต่อไปจะไม่มีตัวย่อแล้วก็จะทำตัวชื่อเต็มไปเลย
กราบขอบพระคุณ
เอาตัวใหญ่ๆพ่อม
คุณสาวใต้นะคะคุณเตือนใจ
แต่ว่าจะเป็นอีกมือหนึ่งลูกเลย
มาแล้วนะคะคุณยายอุ้ยมาแล้วมาแล้ว Channel นะคะ คุณยายอุ้ยมาแล้ว Channel ค่ะ คุณเนนนะคะคุณเนนนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณ
ค่ะ